เมื่อวานก็รัก วันนี้รักเธอ อ้าว น้ำบก เอออุ๊ยตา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 ยหมดกินข่อย อ่ะ เอา มันจะมาลงไปฝุ่น อุ้ยตายโดดข่อยมีแต่หมด ว้าย ซึบ เฮ็ดหยังอะน่ะ
กำลัง
เฮ็ดหยังพ่อใหญ่
กำลังแดดได้สามสี่มื้อเบิดเลย แดดได้สามมื้อเนาะ
<laughs> น้ำเบิดพี่น้องอืม มีหยังกินฟาง
ก็ ยังลายอยู่กบยังเป็นเป็นรอยพุ่นแหละเนาะแต่ว่ามันก็
มันดีพี่น้อง
มันมันดีมันบ่ออกมาเนาะ
มันอยู่ในผงอันนั้นพุ่น
เอ้ยบ่กินบ่ละโตเฮ้ย
อืม โอ้ยแต่ขี้เดียดแต่ขี้กระเลือน เอ้ยมันเฮ็ดอิหยังกัน
แจ้งก็ขึ้นแต่งานหน้าเนาะแล้วก็ไปขุดขี้กระเดือนมาให้กบเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้บ่ได้ขุดให้เนาะเมื่อวานนี้
โอ้ยเฮ้ยลองไปกึงมึงใหม่อะนะ
ตื่นยังยังอีกมันตื่นฮะ
มันอยู่ในใหม่พุ่นลอกพี่น้องเอ้ย น้ำบกคือบ่อันนั้นตักน้ำมาให้มันแหน่ กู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  บ่แม่นบ่
กูกุกก็มาและ
<laughs>
แล่นใส่
สบายดีพี่น้องกับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่ในช่อง
มื้อนี้ก็วันที่สี่แล้ว
ไอ้คำแสงน้องรัดคือเก่าพี่น้องแม่นวันที่สาม
วันที่สามเนาะ มื้อที่สามได้ที่เฮาที่ที่เฮาได้
อ่าที่เฮา
เรียนซั่นซะ
อ่าเกี่ยวข้าวพูนพี่น้องฮอดพูน ก็หลายเติบอยู่เนาะสำหรับสามมื้อสามคนเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ อันสีแดงๆแน่ขีตะเว้นกำลังแรงพี่น้องเอ้ย ถ้ามีว่าน้องได้สิบ่ขึ้นหรอกปกตินี่น้องรัดขึ้นเมิด แต่ว่ามื้อนี้เนาะก็ สิมาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ
มื้อนี้ก็สิให้น้องรัฐเพิ่น
ว่า อืม
ออมกบบ่
แกงหมกบวบใส่กบเปลี่ยง
เออออมกบใส่หมักบวบเกิดี
อ เอาบ้านเขาแกงหมกบวบ
กบ กบก็บ่แม่นกบอันนี้ดอกกบอ่า
กบหน้าโง่กัด
กบอันในนาเนาะกบอยู่นอกกบธรรมชาติพุ่นแหละ
แหงนักบัดนี้นักก็กบเลี้ยงกบงูกัดนั่นบ่
มันสิหนักไหมเนี่ย
อีบ่เป็นพิษตายบ่ล่ะ
งูสิงหน้า
โอ้ย
นี่มัน
งูสิงหน้าเฉพาะจะกินจะบ่เอาพิษมันออก
กบอ่าเกี่ยวเขาเนาะเกี่ยวเขาไปเกี่ยวเขามาบัดเอ้วเอ้ว
ตัวใหญ่บ่
งูครบ
บ่
คำแซงไปหยาดเอาเนาะมันครบแล้วมันคำแซงไปมันก็ตื่นมันก็แล่นออกเนาะ
ตัวซ้ำได้
แซงก็จับง่ายเลยซ้ำไป
ซ้ำพี่
น้ำผีเลย
อืม
งูครบไหวกันแซงกระไดมาเนาะพอดีแซงน้องรัดออมใส่หมกบวบเนาะ
แล้วก็ป่นกันนำกับกบอันนี้
กิน กินข้าวอืม
ข้อยสิลอกหนังได้เด้อข้อยบ่เฮ็ดคือบ้านเจ้าได้เด้อ
กินข้าวแลงกับ กินข้าวแลงกับเมียสองคนอีกนอนหน้าสองคนอีกคือเก่าพี่น้องเนาะไปมีแต่ว่า ไปเตรียม แรงง่ายพุ่นแหละหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ
เอ้า ข้อยละเอากับของมาอย่างดี บ่เบิ่มตอนบัดนี้ บ่ เฮ็ด <laughs> เฮ็ดก็ฟันหัวกบตายจ้อย
แบบนี้เลย
ไปพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้เราก็สิไปขอโตแอข้าง หม้อข้าวก่อนพี่น้องเพราะว่าเราบ่ทันได้นึ่งข้าว
ตอนนี้ก็เผากบเนาะ น้องรัดเพิ่นสิเฮ็ดสูตรเพิ่นพี่น้อง
ให้พอกินน้ำ
เพิ่นบ่กินหนังเนาะเพิ่นเผาแล้วเพิ่นสิเอาออกหนัง ปกติก็บ่เอาออกก็ได้พี่น้องเนาะมันจังแซ่บ ก็ได้สองโตเนาะพอละสองโตสองคนพี่น้อง กินสองคนบ่ต้องกินหลายดอก
อืมเอาคนเลย
ออมใส่หมักอึเนาะ บ่แม่น ใส่หมักบวบ
เป็นแห้งเลยจ้ะ
อืมหิวข้าวแห้งพี่น้องก็เลยเว้าผิดๆถูกๆเนาะ
อยู่แห้งปานนั้น
อืม
ป้าเถอะขาโอยบักใหญ่พี่น้อง
คำแซงอ่าเมื่อคืนนี้คำแซงไปเยี่ยงเนาะก็ได้เขียนมาประมาณสิบโตได้มั้ง แล้วก็ว่าสิไปเยี่ยงอีกเนาะ อยากได้
จะสิไปโดนได้เด้อ
อยากได้อัน มื้ออื่นเนาะเพราะว่า เอื้อยว่าสิออกไป นอกเนาะแม่นบ่
อืม
ว่าสิข้ามข้ามแม่น้ำเนาะพุ่นน่ะ
บางเทื่อนะ
ก็อยากให้เอื้อยว่าสิให้เอื้อยอันซื้อหมักถั่วหมักแตงมาตำแล้วก็ปิ้งเขียดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขียดนี่ก็ยามหนาวเนาะยามลมแหละพี่น้องมันก็สิมันพี่น้อง ก็เลยว่าปิ้งเขียดตำหมักถั่วสุดยอด ถ้าใครเคยได้ลองพี่น้องเนาะอยากให้ลองเบิ่งเนาะใครบ่เคยได้ลองก็ สุดยอดเลยแหละพี่น้อง
อันนี้ก็กบงูกัดพี่น้องเอ้ย จักสิตายจักสิยากแล้วคนกินนี่นะ
เออตั้งแต่น้อยจนใหญ่
นี่หอยมันกัด
ตายข้อยก็ตายตั้งแต่พุ่นแหละ
จักแล้วเจ้าเนาะข้อยเด้บ่คือกันกับเจ้าเด้
อืม
เทื่อว่าข้อยกิน
เนี่ยเขาไปตะแพงเบิ่งแพงนะ
เทื่อว่าข้อยกินแล้วตายเด้เนาะพี่น้องไผสิรับผิดชอบ
ว้าบ่ตายดอก
อืม
ตายคำแซงไปหาเมียใหม่
โอ้ยเจ้าก็บอกง่ายจะมีเงินประกันภัยแล้วบ่
ยังประกันภัย
เอ้าตายแล้วก็เก็บเงินตั่ว
อ้าว สิเก็บหยังเจ้าของข้อยเป็นผัวเจ้าสิเก็บหยังนำข้อย
เอาก็พ่อกับแม่ข้อยเด้
ฮะ
แล้วพ่อกับแม่ข้อยเด้โอ้
ก็ไปเก็บนำชาวบ้านพู้นแหละ
เบ้ย
เรือนหนึ่งเท่าใดเรือนซาวบ่เรือนเท่าใด
สามพัน
เรือนซาวพันแล้วประกันภัย
กันสังคม
บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอกอีนางอีนางหล่าอีนางเอ้ย
โอเค
บ่เป็นหยังดอก ผัวพากินแล้วกินโลด เดี๋ยวให้น้องรัตอ่าอันนั้นก่อนเนาะให้น้องรัตเพิ่น
กลางหม้อเลยก็ได้
เอาหนังออกเนาะ ใช่แล้วบ่เขาจะเอาหนังหรือบ่
หึ
นี่บ่
มันบ่หม้อเออ
ใส่คำแซงอ่ะใส่น้ำก่อนพี่น้องหนาวพี่น้อง <laughs> หนาวตอนนี้ฮะ อาบน้ำอิหยังเรียบร้อยหมดแล้วก็สิหนาวๆเนาะ ก็สิพากันเฮ็ดของกินแล้วก็สิพากันนอนเนาะ นี่เนาะนอนเนาะ
เดี๋ยวเราสิไปไต่เขียด
เออลืม
มา
ที่ไปไต่เอามาเพิ่มเนาะจักอีกจักสิบโตพอดีเป็นยี่สิบโตให้มันได้จัก
เผื่อว่ามี คนงานสิมาเด้พอได้มีแนวกิน
<laughs> คนงานสิมา
เมาแต่ตั้งแต่มื้อแรกพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
อืม
จนตอนนี้ก็
ถ้าแต่คนงานพี่น้องไผสิมาซอยเนาะประกาศลงซื่อๆแหละพี่น้องไผคันว่าหมู่ใจดีมันก็มาซอยเนาะ
อืมก็จ้างเนาะ
คันหมู่บ่ใจดี
จ้างอยู่นี่ก็
เออก็จ้างหั้นแหละก็มา
สิบ่มีดอกวัยรุ่นนะ
ก็ ก็สิอันนั้นนำหั้นนะหมายถึงว่าน้ำจิตน้ำใจเนาะจ้างส่ำหนึ่งหมู่บ่ได้มาได้เห็นว่าจ้างจ้างเนาะ คันบ่ว่า น้ำจิตน้ำใจอีหลีเนาะอยากซอยเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็
อ๋อตัวน้ำมันมันเถอะ
เอาไว้ไว้เดี๋ยวกับแซงข้างหนังข้างในกับพี่น้องเนาะให้น้องรัด
เอาไหวบ่
อ่า ตัดเป็นตอนเป็นตอนเนาะ
นะ น้ำมันมันกับตับมัน
เฮ็ดกินเลย อืม
สิบ่ตายบ่
เอาแต่ใส่แล้วออก ไป อิหยังอะ
เอาผักขะแยง
อืม
อันนี้ก็มักบวบ
อิหยังกับหมัก บวบ นี่ก็ปิ้ง
ปิ้งสิ้นแลดเดียว
หมูแดดเดียว
พดแล้วพดแล้ว
หมูสามแดดแล้วมั้งสองแดดแล้ว
ใส่เลยแล้วบัดนี้พี่น้อง
กบเอาลงแล้ว
ย่างเออเอาลงแล้ว นี่ หมักบวบนี้มันจะดูดน้ำเราก็ได้ใส่น้ำบ่หลาย น้ำไปใส่น้ำบ่หลายพี่น้องเอ้ย เก็บมา ลงนี้
อืม
แล้วก็ปิดไว้บัดนี้
ถ้าหมักบวบ
สุก
อันนั้นมันอ่อนๆมันสุกแม่นบ่
ก็กินไหลเลย
หนาวพี่น้อง
หนาวแห้ง อากาศแบบนี้เราต้องนั่งผิงไฟ
อืมรู้สึกว่ามื้อนี้อันหนาวกว่าคุมื้อเดะ แม่นบ่
มันตั้งแต่เมื่อคืนนี่ติบ่ปกตินี่น้องรัฐนี่จะเป็นคนแบบ ก็บ่แม่นว่าแบบ คนทนหนาวนะปกตินะ แต่ว่าเมื่อวานนี้หั้นจะสะบั้นพี่น้อง อันนี้บอกให้มากอด
อ่ะพี่น้องมีแต่ว่า
บอกให้มากอดก็บ่มากอด เป็นผัวแนวใดเดะเนาะ
เออเมื่อคืนนี้จะกอดไผ
ข้อยกอดหมอน เอาก็เจ้าดินโทรศัพท์เด้ข้อยหนาวข้อยดินโทรศัพท์
ใจขี้ตัวอีก เออเว้าดีๆเบิ่งเอ้า
เอาที่แรกข้อยก็กอดหมอน
อืม
ก็เจ้านอนดินโทรศัพท์อยู่
อืม
เอ้า
อ่ะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มีแต่ทาอันนี้อีกพี่น้องทา
แม่น ทาหมกบวบสุก
หมักบวบเนาะ กบน่ะก็เริ่มเริ่มอยากสุกแล้วแหละเนาะ
แล้วก็ซิมปรุงตักเลย
หิวแห้งพี่น้องตอนนี้ก็เริ่มหิวแห้งแล้วรู้สึกว่าหิว
อ่า นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจักหน่อยก็สุกดอกประมาณประมาณอีก
เตะพิงไผ่บ่
สี่ห้า นาทีเนาะ
พิงไผ่อยู่กลางบ่
นอนตุ่มตุ่มบ่ดี
โอ้ย ไอ้ตุ๊บแพ้ห่มนะมันสิอยู่
ไปพี่น้อง ไกลเลยแหละไกลเลยแหละอีกประมาณ ห้านาทีเนาะ จบพี่น้องไป
สิบ
เจอกันตอนกินพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะ หิวคักแล้ว
อุ้ย
มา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  หนาวก็พอหนาวมะสบายดีอีกเทื่อเด้อพี่น้องเนาะ
กินค้างกล้อง
ปองปลายเบิดสู่ทุกคน
กินค้างเตาไฟแล้วเจอกันยังมาผิดตัว
มันได้แล้ว
มาอีกอยากให้นั่งข้างกัน
อันนั้นในกล่องอันนั้นมัน บกกวกมันตอนนั้นกล่องลัง
อยากให้นั่งข้างกันดิ
อืมน้องรัดเป็นปิ่งสินหมูน้ำ เขาฮ้อนๆพี่น้องมา
เขากระตุ่มบะโฮมไว้พี่น้องเอ้ย แต่ยา เพื่อแดกปวดอีก เบิดเลยน่ะ
อืม สิมักบวบพี่น้อง
ของโปรดของรัฐได้แกงหมกบวบ แต่ว่าใส่ปลาลูกนี่สิแซ่บกับใส่ไก่ แต่ว่าใส่กบมันนี่ก็แซ่บเดะว่ากบยามนี้มันมัน เป็นไงล่ะ
แต่เกิดมาคือบ่เคยเห็นกบมัน
มัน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 ได้
อืม
แซ่บบ่ รสรสชาติคือหวานจะอยู่บ่ หวานแล้ว
มันฮ้อน
อืม
แซ่บแซ่บ
สูตรไม่ไกลโดด
มันฮ้อนพี่น้อง
ปรุงแต่เตาแล้วกินเลย ซบพอน้องรัตนี่จน <laughs> จนเบิร์นจนบ้านแล้วนะ
อากาศหนาวแล้วพี่น้องลมก็หนาวใช่ไหมซบนี่แตกแล้วเห็นนี่มาแต่เว้ามันขึ้นเห็นนางเว้า แต่มื้อนี้มาซบแตก หยะเบิดพี่น้องมันแห้ง
โอ้ยครบพี่น้อง นี่น้ำมันมัน น้ำมันมัน สดร้อน
มาเด้อพี่น้อง
สาดบรรยากาศ
ไปตีกำลัง ไปตีกำลังกินข้าวแลงนำกันมามา
เสียงกบเสียงเขียด เอ๊ะจะกี่ดอกกี่รอไปแนวนะพี่น้องเอ้ย เจ้าบ่ได้ฮ้ายข้อยติ
อืม
ข้อยคั่วกบบ่ได้เอาก้างออก
บ่แม่นแล้ว
เอ้า
อ่ามันป่น
ก็แซ่เนาะ เม็ดไปเลยเด้ อืม เอาของแซ่บอีก
ตับพี่น้อง มีสามอันตับตับตับ
ตับตับตับ ตับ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  ถ้ามีผักขาดนำมันแซ่บเลย อืมโอ้ยข้างหนึ่งพี่น้องเอ้ยบ่ได้เต็มบ่วง แต่ก็ว่ามันใหญ่เนาะ
อืม
อันนี้นี่เบื้องงูกัดเลย
มันหนาวกินแล้ว
เบื้องงูกัดนั่นบ่
อืม
จะบ่ตายดิ
ย้านเมียเขาตายเขากินแทน
นี่อันนี้เบื้องงูกัดนี่
อืม แบบขี้มันจะใส่บ่เบิด
บอกไปขี้ยังสิอยู่ขา
อืมมันก็ดุดบนก้นมันฮะ
อืม
แต่ก็เบิ่ง
บ่แม่น อืมอืมเข้าไปใน
ทั้งหนาวนำร้อนนำพี่น้อง <laughs> ข้าวก็ร้อนแกงก็ร้อน นอนก็หนาว
พอดีแล้วบรรยากาศแบบ
อืม แต่ว่าหนาวๆในนี้ต้องซดร้อนๆในนี้เลยพี่น้องมันจั่ง
แม่น ต้มมาม่าไปเลยค่ะพี่น้องเอ้ย ของมักเลย แต่ก็ว่าหนาวแนวนี้ก็ มีแต่กองไฟพู้นละ นั่งผิงไฟกัน จี่มันแก้วกิน
ไลฟ์สดบ้าง ผมพิมพ์ให้
มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
มื้อนี้อ่อมกบใส่หมากบวบพี่น้องมา อาหารแลงของเรา
บ้านข้อยเอิ้นแกง อ่อมต้องใส่ข้าวเบื่อนำ อืมเจียงจิรอบ่
อืม
จ้าห้องใดห้องดีแซ่บบ่ได้เนาะยามนี้เนาะ
มันมันมันเป็นน้ำมันดิ เดี๋ยวหมอสิแล้วๆก่อนจั่งสิไปขุดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
อืม แต่ก็สิเฮ็ดพันธุ์กินเนาะโอ้กินพันธุ์นี่สุดยอดเลย
อืม อันนี้ช่วงนี้ยังบุก
ต้อง
ก่อนพี่น้อง
เด้งมือหั้นนะเพราะว่าย้าน
ได้ยินว่าพายุสิเข้าเนาะมื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อนี่อีกสามสี่มื้อนี่แหละมันสิเข้าเขาเขาสิเข้าเริ่มแต่มื้ออื่นพี่น้องแต่บ่รู้คือกันว่า
อิหยังเข้า
เป็นจั่งใดพายุ
อืมพายุก็ว่าพายุตั่วแต่มื้อนี้หั้นมืดเนาะ
มื้อแล้วมันค่ำ
บ่ <laughs> ในช่วงอันนั้นนั้นช่วงเราเกี่ยวข้าวมื้อเช้าน่ะบ่ได้แดดพอดีมื้อนี้พี่น้องครึ้มเบิดมื้ออืมเสียงกีฬาคืออีกบ่อะไรก็คิดฮอดบรรยากาศเก่าเนาะเอาย่อเสียงไปไว้พู้นคืนเถอะคือว่าช่วงนั้นกินอิหยังก็แซ่บ
จะยอไปทำไม ที่นี่ก็ดีอยู่แล้ว
หือ
มาพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพากันกินข้าวกินน้ำเนาะ
เด้อจ้า
สิได้อำลาพาจากเลยพี่น้องเนาะขออนุญาตกินข้าวก่อนพี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้บางอาจบางบางช่องบางเทื่อก็ช่องน้องรัฐบางเทื่อก็ช่องคำแซงเนาะมื้อนี้อั่นช่องคำแซงอาจบ่ได้ลงเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่พี่น้องเนาะไปเบิ่งในคลิปน้องรัฐนั่นแหละในช่องน้องรัฐก็ได้เนาะพี่น้องเนาะบางมื้อก็ช่องคำแซงบางมื้อก็ช่องน้องรัฐเนาะพี่น้องก็อยากให้
อืม อืมนี่แหละ
เอฟ ซี มาเบิ่งมาชมให้แหน่พี่น้องเนาะฝากเบิ่งโฆษณานำหั้นแหละเนาะหลักๆก็คือโฆษณานั่นแหละพี่น้อง
ไปไปแบบเมี่ยน
ยัง
อ้าว
ขออนุญาตกินก่อนเนาะก็สิได้กล่าวอำลาเลยเด้อพี่น้องเนาะกล่าวคำว่าสบายด
สบายดีพี่น้อง
ี
บ๊ายบายไปแล้วไม่หมอด
หมอดบ่
หมอด